ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้วันที่14กันยายนครับ2564ครับเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้ผมก็ได้มาติดตาม พ.เจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์จัดหนักครับเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวผู้ใดไปติดตามชมเด้อครับ ครับเมื่อนี้วันที่14มาเกี่ยวข้าวบาเล่ของ ท่านสุทินครับ ท่านสุทินบ้านแมดนี่แหละครับผม ตอนนี้เขาหน้าปังรอบสองเด้อครับเพิ่นใส่เขาบาเล่ครับ หน้าปังรอบสองปี64ครับ เป็นจังหวะดีครับฝนบ่ตกครับ เพราะว่ามาเกี่ยวข้างที่แล้ว จมน้ำอยู่ครับเข้าบาเล่เพิ่นครับแต่ว่า มาตอนนี้ก็ บ่ล่มเลยครับ ก็ถือว่ายังตั้งตรงอยู่ครับยังบ่ล่มปานใดครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานแมดเด้อครับ กดกระดิ่งน้ำครับพวกนั้นนะครับ เพื่อพี่น้องจะบ่พลาดคลิปของก้อนคำอิสานบ้านแมดครับ เพราะว่าคลิป ก้อนคำลงทุกมือเด้อครับพี่น้องครับ บ่มีมือหยุดเด้อครับ ลงสาวเดียวเง่าเลยครับ 3-4 เดือน มื้อละคลิป มื้อละคลิปครับพี่น้องครับ พี่น้องมักก็พากันเบิ่งชมเอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวน็อตเป็นคนขับครับตอนนี้ครับ บ่าวน็อตกับอ้ายบ่าวตาโลครับ บ่าวตาโลเห็นไอ้ตกเบ็ดอยู่พู้นครับ อยู่สะพานอยู่ติดกับบ้านครับ พากันตกเบ็ดอยู่อันพู้นครับ ครับพี่น้องครับ ผมก็ได้พาพี่น้องมาชมรถเกี่ยวข้าว พ.เจริญพัฒนาของคุณไพโรจน์ครับ ครับ ทดสอบเอาไทยครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพราะว่าคลิปต่อไปผมอาจจะพูดไทยครับ เพราะว่าผมจะพูดอีสานให้น้อยลงครับ ผมก้อนคำอิสานบ้านแมดก็ไม่มีอะไรให้พี่น้องดูหรอกครับผม ก็มีแต่รถเกี่ยวข้าวตอนนี้ครับ เดี๋ยวมีเทศกาลประเพณีก็อาจจะได้ดูควบคู่กันไปครับ ดูรถเกี่ยวข้าวไปด้วย ประเพณีไปด้วยครับ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอถึง 5 นาที ผมก็จะตัดเป็นคลิปใหม่แล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าคลิปมันยาวไปครับ ผมก็จะต้องตัดออกครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปที่ 2 ผมขอจากไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปที่ 3 ครับ สวัสดีครับผม